ฮัลโหล สวัสดีทีมเพื่อนๆลัคนาราศีกรกฎนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ แม่หมอโซจะพูดถึงอิทธิพลของดาวพฤหัสย้ายเข้ามาในราศีเมษนะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลอย่างไรกับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ Cancer นะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถใช้คลิปนี้เป็นแนวทางได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาไปเลย เพราะว่าตำแหน่งที่พฤหัสเขาย้ายเข้ามาเนี่ยจะอยู่ยาวไปประมาณ 5 เดือนจนถึงประมาณต้นเดือน ประมาณตุลาคมนะคะ 5 เดือน 6 เดือนเลยนะคะ ยาวนานเนาะ anyway นะคะก็ แม่หมอโซแจ้งนิดนึงว่าแนะนำให้เพื่อนๆดูตาม ลัคนาของเราตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ถ้าไม่ทราบให้ไปหาก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าแม่หมอโซจะเล่าดาวตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกอ่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับทีมกรกฎนะคะ ทีม Cancer ของเรานะคะ คือทั้งปีของปี 2022อ่ะจริงๆดาวพฤหัสเนี่ย อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของดาวพฤหัสนะคะ มันจะเหมือนเลข 4 นะคะ อันนี้ลัคนาของคุณนะคะมันถึงต้องทราบลัคนา เพราะว่าตั้งลัคนาเป็นเรือนที่ 1 นะคะ และดาวเขาก็จะย้ายไปตาม house ต่างๆเขาเรียกว่าเรือนหรือบ้านต่างๆ อย่างนี้นะคะ พอเราทราบลัคนาปุ๊บดวงตำแหน่งดวงดาวเราอ่ะจะแม่นยำโอเค จริงๆแล้วในปี 2022 นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาไปส่องสว่างอยู่ในเรือนที่ 9 ของคุณคือราศีมีนนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆทีมกรกฎอาจจะมีโอกาสได้ เรียนรู้สั่งสมประสบการณ์มีการได้เรียนอะไรใหม่ๆไหมคะ เดือนที่ 9 เป็นการค้นหาความรู้ค้นพบศาสตร์ใหม่ๆนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการติดต่อต่างประเทศ การได้ค้นพบศาสตร์บางอย่างที่จะช่วยคุณในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณจิตใจหรือ belief ความเชื่อสิ่งต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ เป็นช่วงดีแห่งการเรียนรู้อย่างนี้นะคะ ทีนี้ในลักษณะของเรือนที่ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ตำแหน่งดาวพฤหัสตรงนี้จะย้ายเข้ามาในราศีเมษตรงนี้นะคะ ราศีเมษชั่วคราว ซึ่งมันไปตกอยู่ในเรือนหน้าที่การงานของคุณนะคะ หน้าที่การงาน career นะคะ เรือนที่ 10 เขาเรียกว่า House of Career หรือว่าเป็น Public Image ก็คือภาพลักษณ์ตัวตนของเราที่ออกไปสู่สาธารณะนะคะ ถ้าเรามองชาร์ตดาวเนี่ย คุณจะเห็นว่าเรือนที่ 10อ่ะมันเป็นจุด top นะคะ คือมันจะมีจุด 4 จุด เวลาเราเรียนโหราศาสตร์เนี่ยจุด 4 จุดนะคะ จุดที่ 10เนี่ยเดือนที่ 10 มันเป็นจุด top จุดที่สูงสุดบนเส้นขอบฟ้านะคะ มันเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุด เป็นจุดที่คนมองคุณเห็นมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยเมื่อดาวพฤหัสเข้ามา ดาวพฤหัสเป็นดาวที่ให้คุณประโยชน์นะคะ เป็น great benefit นะคะ ผสมกับอิทธิพลของดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ที่เขาก็อยู่ในเรือนที่ 10 ของคุณเช่นเดียวกันนะคะแม่หมอคิดว่ามันจะนำมาซึ่ง ตัวตนของคุณที่มันจะออกสู่สาธารณะมากขึ้นน่ะหมายความว่ายังไงนะตัวตนที่มัน ออกสู่สาธารณะมากขึ้น เช่นการทำงานของคุณนะคะ คือคนจะเห็นผู้คนจะเห็น เรียกว่าผู้คนจะเห็นผลงาน มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานได้นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนที่ทำงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ คุณก็อาจจะมีการได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จริงๆไม่ใช่ว่าวันที่ 10 พฤษภาปุ๊บปิ้งได้ประกาศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะ แต่สำหรับบางคนในช่วงนี้เป็นอย่างนั้นได้นะคะ ไม่ใช่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นการได้รับรางวัลการ ตบรางวัลมัน rising อ่ะมันจะเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ตะกี้บอกว่า แล้วในช่วงนี้บอกว่าในเรือนที่ 10 มันเป็นเรือนการงานใช่ไหมคะ คือถ้าเกิดว่า ใครที่เหมือนกับ อาจจะได้รับประโยชน์หรือได้รับการ support การช่วยเหลือจากเจ้านาย โดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นผู้หญิง หรือถ้าช่วงนี้คุณจะทำงานทำโปรเจกต์อะไรเนี่ย คุณจะมี collaboration หรือการทำงานร่วมมือที่ดี สอดคล้อง มัน harmonious กันได้นะคะ กับเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็พฤหัสเนี่ยจริงๆเรือนเดิมของคุณเนี่ยมันอยู่ในเรือนที่ 6 เป็นเรือนเกี่ยวกับการทำงานโดยเฉพาะเลยกับ colleagues กับเพื่อนร่วมงานนะคะแม่หมอมองว่ามีโปรเจกต์หรืออะไรบางทีไม่ใช่เรื่องแบบว่าเราจะได้โปรโมชั่นได้รับตำแหน่งอะไรแบบการโปรโมทนะคะแต่บางทีคุณอาจจะมีโปรเจกต์ที่แบบคุณทำแล้วมันประสบความสำเร็จและทำให้คนเห็นผลงานของคุณอย่างนี้แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่เป็นแบบว่า นายตัวเองหรือทำงานของตัวเองคุณอาจจะมี Creative Project งานสิ่งต่างๆที่คุณทำอ่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะที่คุณจะให้คนเห็นสิ่งที่คุณทำมากขึ้น เช่นคุณอาจจะต้องโพสต์ โซเชียลมีเดียมากขึ้นหรือเปล่านะคะ แม่หมอเหลือบไปเห็นนะคะคือดาวศุกร์อ่ะจริงๆเป็นเจ้าเรือนเรือนที่ 11 เรือนที่ 11 เรือนเป็นเรือนเกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียให้คนเหมือนออกสื่อมากขึ้นอ่ะออกสื่อให้คนเห็นอะไรอย่างนี้มากขึ้น คุณจะดึงดูดลูกค้า คุณจะดึงดูดเงินเข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้น keyword ของคนกรกฎจริงๆคนกรกฎอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ private นะเขาออกจาก introvert แต่แม่หมอโซจะพูดอย่างนั้น มันก็ไม่ได้ทั้งหมดมันต้องดูคือชาร์ตดาวแต่ละคนมันจะ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันจะมีอิทธิพลอย่างอื่นด้วยนะคะแต่โดยรวมคือกรกฎอาจจะเป็นคนที่แบบ ชอบไม่ใช่บางทีไม่ใช่ introvert แต่ว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่ แวดล้อมไปด้วยคนใกล้ชิดที่เราไว้ใจที่เราสนิทที่เราคุ้นเคยการที่จะผลักคุณให้ไปอยู่ บนออกสื่อเวทีสาธารณะหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องซ้อมหรือคุณอาจจะรู้สึกกังวลนะคะแต่ช่วงเวลา5เดือนนี้มันเหมือนเป็นช่วงเวลาทองที่คุณทำอะไรเนี่ยคนจะเห็นผลงานนะคะถ้าคนไม่เห็นคุณต้องเอาออกมาให้เห็นมันจะดึงดูดลูกค้าดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้กับคุณได้แบบนี้นะคะ โอเคนะคะก็เป็นอิทธิพลที่แม่หมอโซมองว่ามันดีเลยแหละแล้วก็จริงๆจูปิเตอร์เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยโดยเนื้อแท้ของเขายังพูดถึง เขาเรียกว่า House of Publishing นะคะก็คือ การสื่อสารการทำให้ผลงานความคิดตัวตนของเราเนี่ย มัน publish ก็คือมันออกสื่อมันกระจายออกไปบางคนอาจจะทำออกมามันก็กลับไปในเรื่องของโซเชียลมีเดียได้เหมือนกันหรือว่าเขียนหรือบางคนดาวพฤหัสเป็นเรื่องการสอนด้วยนะใครที่มีแบบว่ามีความคิดมีไอเดียที่อยากจะสอนเป็นเหมือนเราทำคอร์สออนไลน์อย่างนี้ไหมคะคอร์สออนไลน์หรือเป็นคุณครูหรือคุณอาจจะเจอคุณครูกูรูผู้รู้ที่คุณจะไปเรียนวิชาความรู้อะไรจากเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ ถ้าเราไม่ได้เรียน เราก็จะเป็นคนสอนเองแบบนี้ก็ได้ก็เป็นถือว่าเป็นช่วงเวลา ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่โอเคดีเลยทีเดียว มีอะไรอีกที่จะต้องพูดนะคะ อันนี้เป็นอิทธิพลนะคะของดาวพฤหัสนะคะคำแนะนำที่จะให้คือ ช่วงนี้กรกฎนะคะลองใช้พลังงานจากดาวนะคะออกแบบว่า ตัวตนของคุณน่ะความคิดของคุณน่ะหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยโอกาสมันอยู่ข้างนอกนะเพราะฉะนั้นคนจะต้องเห็นคุณนะคะเห็นคุณ เยอะๆนะคะเห็นคุณเยอะๆออกสื่ออะไรประมาณแบบนี้อย่างนี้ได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานที่ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาจากผู้ใหญ่เป็นการขยับขยายนะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะถ้าคุณรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากทำมันขี้เกียจมันนู่นมันนี่นะคะ แต่ลองมองให้เป็นโอกาสนะคะ say yes ลอง say yes ดูนะคะ ทีนี้นะคะก็มาถึงอิทธิพลอันนึงที่จะพูดต่อ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็คืออิทธิพลเดือนนี้ของพฤษภาคมเนี่ยดาวพุธนะคะในวันเดียวกันกับที่ดาวพฤหัสเขาย้ายเข้ามาในเรือนการงานของคุณนะคะดาวพุธนะคะดาวพุธก็จะเดินถอยหลังในวันที่10พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ช่วงที่ดาวถอยหลังมันเป็นช่วงเวลาที่อะไรบางอย่างมันจะล่าช้ามันจะดีเลย์หรือเป็นช่วงเวลาในการทบทวนให้เรา slow down ลงในการทบทวนสิ่งต่างๆที่มันส่งอิทธิพลในเรื่องนั้นๆนะคะ ดาวพุธอยู่ในมิถุนราศีมิถุนซึ่งตกอยู่ในเรือนที่12ของคุณนะคะ เขาจะ ถอยหลัง ถอยหลังในเรือนที่ 12 ของคุณนะคะ ตั้งแต่ 10 พฤษภาจนถึง 22 พฤษภานะคะ แล้วจะถอยเข้าไปในเรือนเพื่อนฝูงเรือนที่ 11 ของคุณได้ด้วยนะคะ ในตั้งแต่ 22 พฤษภาจนถึงต้นเดือนมิถุนายนนะคะ มันจะเด้งถอยหลังพลังงานเดือนที่ 12 กับเดือนที่ 11 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหมายความว่าไงสำหรับคนกรกฎนะคะ คนกรกฎนะคะ แม่หมอมองอย่างนี้นะคะ ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสาร การพูดนะคะ พุธมันคือ gossipy อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันอยู่ในเรือนที่ 12 คือถ้าเกิดว่าเดือนนี้นะคะ ตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปคุณสมมติว่าคุณต้องออกสื่อเยอะ คุณต้อง เจอผู้คนเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือ คำพูด หรือข้อมูลข่าวสารที่เราได้มาแบบเป็น noise เป็นเสียงเป็นเหมือนกับอาจจะมีคนมาบอกคุณ มันเล่าอะไรบางอย่างให้กับคุณฟังข้อมูลที่มันไม่ได้รับการ verify อะว่าจริงไม่จริง หรือเป็นอะไรที่เป็น gossip เป็นการเมาส์นะคะ เพราะฉะนั้นทีมกรกฎนะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้นะคะ เรื่องแบบ อะไรที่มันแบบว่าเฮ้ยเขานั้นเขาพูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้นะคะแม่หมอมองว่ามันจะเป็นตัวที่ทำบั่นทอนความมั่นใจในการทำงานอะไรบางอย่างของคุณอย่างนี้นะคะ แบบเราได้ยินเสียงนั้นเสียงนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ต้องไปสนใจนะคะพูดถอยหลังเนี่ยมันเกิดในเรือนที่ 12 ของคุณเนี่ยมันเป็นแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าไม่ต้องไปสนใจหรือว่าอย่าไปฟังมากหรือเวลาฟังต้องฟังหูไว้หู เพราะว่ามันจะส่งผลกับความมั่นใจแล้วก็ในเรื่องของ self doubt นะคะการสงสัยความสามารถของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระทบได้เหมือนกัน แล้วนอกจากนั้นนะคะต้องระวังว่าใครที่ทำงานด้านพวกเอกสารข่าวสารข้อมูลมันเป็นได้หมดเลยนะ ระวังของหายนิดนึง ที่โทรศัพท์หายข้อมูลหาย หรือเอกสารเราเอาไปวางเรือนที่ 12 เป็นเรือนลี้ลับเร้นลับมองไม่เห็นไงเราเอาไปวางตรงไหนนะจำไม่ได้อะไรประมาณแบบนี้นะคะ แล้วตั้งแต่ 22 พฤษภาคมเนี่ยดาวย้ายเข้าไปในเรือนเพื่อนฝูงของคุณนะคะ ดาวพุธนะคะ เจอกับยูเรนัสที่อยู่ในตรงนี้ด้วยมฤตยูตรงนี้คือคุณอาจจะมีเพื่อนฝูงคนเก่าๆกลับมา connect กับคุณได้เหมือนกัน นะคะ กลับมา connect กับคุณหรือว่าถ้าคุณมีไอเดียคนเก่าๆในชีวิตย้อนกลับมาเป็นได้หลายอย่างนะลูกค้าก็ถือว่าคนเก่าใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าดาวพุธเกี่ยวกับไอเดียด้วยนะคะถ้าคุณมีไอเดีย อันเก่าเดิมหรือความฝันอันเก่าที่คุณเคยวางไว้แต่มันยังทำไม่ได้นะลองมาทบทวนเป้าหมายตรงนี้นิดนึงนะคะบางทีเนี่ยดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนที่ 10อะเรือนตัวตนในเชิงในที่ออกสู่สาธารณะของคุณน่ะมันจะสามารถช่วยคุณทำเป้าหมายระยะยาวมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มีพลังบางอย่างที่จะช่วยผลักดันให้คุณไปถึงเส้นทางที่คุณใฝ่ฝันได้นะคะ ตะกี้แม่หมอลืมพูดไปว่าดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่10ของคุณเนี่ยบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะอย่างกระทันหันนะคะเรือนที่10บางทีเขาเรียกว่าเดือนแต่งงานน่ะบางทีถ้ามีพฤหัสเข้าไปในเรือนที่10แล้วถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีมาอะไรอย่างเงี้ยคุณเปลี่ยนสถานะได้เช่นจากคนโสดไปเป็นคนมีแฟนหรือบางคนก็เป็นเรื่องแต่งงานอะไรแบบนี้ก็ได้เห็นไหมพฤหัสกับศุกร์มันเข้าไปอยู่มันก็คือแบบการมั่นหมายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่บางคนถ้าคุณความสัมพันธ์ไม่ดีอยู่ไม่ดีนะคะพฤหัสเขาเข้ามาเร่งนะเขามาเคลียร์ให้กับคุณนะคะคือคุณติดคุณไม่สามารถที่จะติดอยู่กับ ความสัมพันธ์นี้ได้อีกแล้วนะคะคุณต้องเปลี่ยนนะคะคุณต้องเปลี่ยนตัวตนของคุณพฤหัสก็จะเข้ามาเคลียร์แม่หมอเหลือบไปเห็นดาวเสาร์ในเรือนที่8ของคุณนะคะในราศีกุมในปีนี้ดาวเสาร์เนี่ยแม่หมอคิดว่ามันกระทบกับเรื่องของความสัมพันธ์ใกล้ชิดของคุณนะคะชาวกรกฎหลายคนปีนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการคาบเกี่ยวกันการจัดการเรื่องความสัมพันธ์ความรักอะไรประมาณนี้นะคะแล้วสุดท้ายนะคะในวันที่16พฤษภาคมก็จะเกิด New Full Moon Lunar Eclipse นะคะคือจันทรุปราคาในราศีพิจิกฉากกับดาวเสาร์อีกโอเคแม่หมอคิดว่าบางคนนะคะอาจจะต้องทบทวนในเรื่องความสัมพันธ์จริงๆโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เข้ามาหาคุณเจอใครกระทันหันหรือเปล่าเข้ามาหาคุณอย่างกระทันหันดูแล้วมันค่อนข้างจะเป็น ทำมุมกันนะโดยเฉพาะคนที่เกิดองศาปลายๆของ กรกฎนะคะ อาจจะต้องเหมือนกับเป็นช่วงเวลาเคลียร์ความสัมพันธ์ที่มันไม่จีรังยั่งยืนให้เคลียร์ออกไปนะคะบางคนเดือนนี้มันพูดถึงเรื่องลูกบุตรหลานของคุณได้เหมือนกันนะคะเกิดตรงนี้นะคะคือบางคนบางทีอิทธิพลมันอาจจะเป็นง่ายๆแบบนี้นะคุณยุ่งมากคุณบีซี่มากเห็นไหมเดือนที่10ของคุณคุณทำงานคุณออกนอกบ้านคุณนู่นนี่นั่นทำให้บางทีอ่ะมันไม่มีเวลากับครอบครัวให้กับลูกบุตรของคุณหรือเดือนที่5คือ มันบ่งบอกอย่างนี้นะพิจิกเนี่ยดันตำแหน่งเนี้ยในโหราศาสตร์ตะวันตกอ่ะมันเป็นหางมังกรอ่ะนะคะ คุณอาจจะต้องทบทวนว่าเป้าหมายระยะยาวคุณคืออะไรคุณใช้เวลาในการทำสร้างตัวตนสร้างเป้าหมายระยะยาวความใฝ่ฝันของคุณอย่างไรมันอาจจะมีบางอย่างที่คุณต้องเลิกทำเวลาเกิด Lunar Eclipse เนี่ยแล้วอยู่ในพลังงานของหางมังกรอย่างเงี้ยมันคือ release ปลดปล่อยออกไปคุณอาจจะต้องทบทวนว่าบางอย่างที่คุณทำอะค่ะแม้คุณจะชอบมันแต่ว่า คุณอาจจะมีเวลาไม่มากพอ คุณต้องมีรู้จัก prioritize คือเลือก บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าทำไปแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ระยะยาวของคุณนะคะ คุณก็อาจจะต้องงั้นฉันหยุดทำอันนี้แล้วฉันเอาเวลาของฉันไปทุ่มให้กับสิ่งนี้อะไรอย่างนี้ดีกว่านะ มันจะเกิด dynamic ประมาณแบบนี้นะคะ ทีมกรกฎนะคะ ก็หวังว่าจะใช้เป็นแนวทางได้นะคะ ในช่วงนี้ที่ดาวพฤหัสเข้ามาเยี่ยมในเรือน Mid Heaven ของคุณนะคะ House of Career ของคุณ ใครที่ชอบฟังดวงดาวนะคะ ปีนี้ปี 2022 แม่หมอโซมีวิดีโอ horoscope นะคะ เป็นวิดีโอที่เล่าถึงดวงดาวอย่างเงี้ยแหละ เล่าถึง Planet Transit การโคจรดวงดาว ทั้งปีเลยให้กับคนลัคนาราศีกรกฎโดยเฉพาะนะคะ เป็นของราศีนั้นๆเลยนะคะ วิดีโอนี้ยาว 1 ชั่วโมงครึ่งยาวมากเลยนะคะ 1 ชั่วโมงครึ่งแม่หมอสอนเคล็ดลับการดูชาร์ตดาวให้ด้วยนะคะ ในนั้นใครสนใจสามารถมาสั่งซื้อในราคาพิเศษได้จริงๆเนี่ยไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าทำแจกกับเพื่อนๆที่ซื้อสมุด journal ถ้าคุณบางคนไม่ชอบเขียนไงแต่อยากฟังดวงดาว ชอบฟังดวงดาวเนี่ย และอยากจะได้คลิปที่เป็นแนวทางให้กับตัวเองทั้งปีนะคะ คลิปนี้จริงๆราคา 699 บาทนะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ เมื่อแม่หมอได้พรจากจูปิเตอร์นะคะ อยากจะทำจูปิเตอร์ price ให้กับคุณนะคะ ราคาพิเศษ 444 444 บาทเท่านั้น ความยาวชั่วโมงครึ่งไม่เปิดสาธารณะนะคะ วิดีโอนี้ใครสนใจก็มาสั่งซื้อกันได้ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทีมกรกฎ happy มีความสุขในช่วงนี้นะคะ บ๊ายบาย